บรรยากาศรอบๆ พามาดูบรรยากาศแม่น้ำโขง อำเภอท่าอุเทนจ้ะ จังหวัดนครพนมจ้ะ คือสวยงามมาก อีกฟากฝั่งก็เป็น สปป.ลาวจ้ะ หม่องนี้ก็จะเป็นทางขึ้นจ้ะ อีกฝั่งหนึ่งเพิ่นจะขึ้นมาขายของ เป็นตลาดที่เพิ่นเอิ้นว่าเป็นตลาดลาวจ้ะ ฝั่งประเทศ สปป.ลาว เพิ่นก็จะข้ามฝั่งมา เพิ่นก็จะเป็นจุดที่ขึ้นมาหม่องนี้ ทางบันไดนี่จ้ะ ขึ้นมานี่ปึ๊บ ขึ้นมาปึ๊บ ไปเรื่อยๆจ้ะ จะมีทางขึ้นอยู่หลายทางจ้ะ ขึ้นมาข้างบนก็จะเป็นตลาด จะมีวันอังคารกับวันพฤหัสจ้ะ ที่เพิ่นจะมาขายของ เพิ่นจะข้ามฝั่งมาขายของอีกฝั่งหนึ่ง คือข้ามมาฝั่งไทยจ้ะ เพิ่นก็จะข้ามมาจากทางนั้นเลยจ้ะ ขึ้น นี่ก็จะเป็นแพจ้ะ ที่เพิ่นนี่ เพิ่นก็จะขึ้นหม่องนี้ ส่วนมากเพิ่นจะขึ้นหม่องนี้กัน ขึ้นมามันก็ขึ้นมาตลาดเลยจ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็น เพิ่นเอิ้นเรียกอิหยัง เขาเรียกเป็นโป๊ะบ่ เป็นท่าเรือจ้ะ ก็จะขึ้นมาตรงนี้แหละจ้ะ ถ้าขึ้นมาหม่องนี้ ก็จะเป็นที่จอดเรือสินค้ามาจาก สปป.ลาว เพิ่นก็จะขึ้นตรงนี้ ส่วนมากเพิ่นจะขึ้นตรงนี้กัน ขึ้นมานี่จ้ะ ปึ๊บ ขึ้นฝั่งนี้ ก็จะขึ้นมานี่ ปึ๊บ ขึ้นมาตรงนี้ นี่ก็จะเป็นตลาด เพิ่นจะขายของแถวๆนี้กันนะจ๊ะ สวยงาม น้ำหลายหลาย นี่จ้ะ เพิ่นจะขึ้นมานี่แหละ ปึ๊บ ก็จะมีที่นั่ง ถ้าเฮาถ้าข้าม พ่อค้าแม่ขายเพิ่นจะข้ามมานั่งถ่าเรือ เรือก็จะมารับอยู่ตรงนี้จุด สวยงาม